หลวงพ่อว่าอยากดังครับ เอ้า
อยู่คนตัว
สู้ใส่ครับ
อืมอยู่นั่นแล้วฉาบปูนนู่นแน่แน่นะ
บู๊รักษาปูนเตี้ย
เออนี่
เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสเราอยู่บ่ครับ
ไปทางไหนโอ้มีโยมมาหาไปสองคนไม่ต้อง
อืม หลวงตาคือ เฮ็ดอีหยังน้อย อืมซ่อมแซมติ
เอาซื้อกระเบื้องมาไว้บ่มีคนปูให้ก็ปู
โอ้ดีกว่าอยู่ซื่อเนาะหลวงตาเนาะ
บ่อยากไปซื้อ
ดีกว่าอยู่ซื่อ
อืม ทำให้เขาหมดแล้ว
ไป
ไม่ตีฮัก เจดีย์แล้ว
เฮ็ดเฮ็ดเองเบิดตัวซั่นน่ะนี่นะ
เฮ็ดเองมันน่ะมันเฮ็ด
เขาห่มครับหลวงตาเขาห่มก่อนเขาห่มซ่อมไว้ก่อน มึงเหงือมึงเหงือออกเบิดพุ่นน่ะ
เฮ็ดไปทางปูน
นะครับ มาถาม
ไปกันบ่เขาสองวัดนะ
ที่มาถามหลวงตาอีกแล้ว โอ้ยเหงือแตกเหงือแตน อืม
สองวัดแล้ว
บ่เป็นหยังดอกหลวงตาครับ
นมัสการครับ
อยู่ก็นอนกับฟังแล้ว
มันต้องคอยสิดังตัวล่ะ
มันบ่เขา
มังหันว่าหลวงพ่อมาอยากดังบัดนี้ต้องเอาหลวงพ่ออยากดัง จนค่อยสิดัง
อยากดังดอก มันเป็น มันเก่าไม่ใช่ไปฟังก่อนตัว
เป็นเงินเก่าเงินแก่ที่ฝากไว้บ่ หลวงตา
มันทำตั้งแต่ชาติแต่ปางก่อน มันก็ ตรงกับเลขดังเขาบด
ตรงกับเลขดัง
ก็เลยบ่ออก
เลยบ่ออกครับ
นั่นแหละ
สิออกมานี่แล้วครับหลวงตา เอาเลยครับ
เลยครับ
ครับเอาเลยครับ
กนมัสการครับ อย่าได้เนาะงวดบางที่ผ่านมานะครับ ผมนะครับสุยปุดสุยปัดเนาะครับหลวงตา นะครับสำหรับงวดนี้หลวงตาเนี่ยยังมีแนวทางแบบเก่าตัวเก่าอยู่บ่ครับหรือลักษณะแบบใดครับในการจะมาว่างงวดนี้
ที่ มันก็ฝัน คล้ายๆเก่า มันเห็นแต่ ทุ่งไร่ต้นไม้เขาเป็นสีทองสีทองหมด แต่เขาเขาก็บอกว่าบ่ต้องเล่นตัวอื่นหรอกเล่นตัวเก่า
เล่นตัว
เล่นตัวเก่า
ตัวใดตัวเก่ามันมีสองเก่าเด้
เก่าเก่างวดนี้แล้วเก่างวดใดครับเก่าจังใดเนาะครับหลวงตา
ว่าว่าจังสี่คนกันหนีหมดเลยในกลางคืน นั่น
อืม
ฝันตั้งแต่มื้อใดครับหลวงตา
เมื่อต่องวดนั่น
ฝันตองวดเลยบ่ครับ
นั่นแล้วว่าให้เล่นตัวเก่า
เล่นโต๊ะเก่าโต๊ะเก่าก็มีห้าแปดสามกับสี่สอง ตัวใดโน้มบัดทีนี้เนาะจะมาโต๊ะเก่าอาจเป็นไปได้ได้สี่สองสองสี่ อาจสิขึ้นเทิงบ่จังได
จักเด้อ
ตัวเก่าของหลวงตานี่หมายถึงตัวที่เราบอกหรือว่าตัวที่มันออกไปแล้ว
อืมก็ยังบ่ทันได้
นี่แหละหมายหมายถึงตัวเก่าตัวใดครับหลวงตา
ก็บ่ได้ถามเขาเพราะนั่นเสียงคนลุกไหลหนีไปหมดเลยในกลางคืน
อาจจะเป็นตัวที่หลวงตาให้ตัวเก่าของงวดที่ผ่านมาบ่
หลวงพ่อก็
เออ หรือว่า
ตัวใดเนาะหลวงตาให้งวดที่ผ่าน
แต่ก็
งวดที่ผ่านมาหลวง
มานี่
ที่โยมมากผมไม่บอกกับ
ตา
งวดที่ผ่านมาก็สามสี่สี่เจ็ดก็ห้าเจ็ดแต่ว่า โยมที่คนผมมาถามมาค้มถามนี่ก็ บอกไป แปดสามห้า
เนี่ย
โยมใดครับโยมในบ้านอยู่บ่ครับ
ไม่ว่า
อืม
บ้านอื่นก็มากัน
แต่เรามี เอฟ ซี อยู่แถวละแวกนี้เพิ่นก็เดินทางมา
กลับกลับไม่เข้านะ
อืม
แปดสามห้ากับอีหนึ่งห้า
งวดบ่หันบ่ครับ
งวดนี้งวดที่มานี่
งวดสิมาหมายถึงงวดหนึ่งกันยานี่บ่ครับ
นั่นแหละ
อืม
อืมแปดสามห้า
เอา
แปดสามห้า
แปดสามห้ากับหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
พี่น้องนะครับจดจดจดเลยครับแปดสามห้ากับหนึ่งห้า
บอกเอาแค่นั้นละ เออ อืม
นะครับสลับอบ่อย่างไร
ก็อาจจะตัวตัวเก่าก็เขียนไป
เขียนให้นะครับ
ที่
เขียนให้นะครับ
ที่ที่ว่าตัวเก่านี่ตัวเก่านี่มันออก ห้าแปดสามเนาะ
ครับ
นี่
แต่ว่า หลวงตาบอก
แต่
แปดสามห้า
หลวงตาเขียนตัวนี้นะครับเด้อ
แปดสามห้าปิ่นเท่าจน
แม่น
ซับไปซับมาในแปลงเดียวกัน
สับไปสับมาซื่อๆ
โอ้นะครับ เป็นไปได้เด้อนะครับแต่ว่าเจ็ดสองนี่
สัก
ห่อนละอุ
โอ้อืม
จักห่อนมาจากทางใด
เจ็ดสองนี่ดังโพดจะหอนมาแต่ใช้เจ็ดสอง
แต่ก็บ่แน่นะครับผมตัวเลข
ดังครับ บ่แน่แล้วเนาะ
ว่านี่ก็มาจากวัดสุรินทร์เด้
ตัวโตก็ยังมีสิทธิ์เขา เจ็ดสองนี่บ่ครับ เจ็ดสองอยู่หลักกิโลบ่
บอก มาเอา
ไปบ่ครับ
โอ้
มาเอาก็หลวงพ่อนี่แหละก็คือจะ
โอ
มาจาก
คนอ้ยู่สุรินทร์มา
ไป
ไสก็ครับ
หาหลวงพ่อ
จากสุรินทร์
เดินทางมาโดยตรงเลย
เมื่อเขาคนมาขายลอตเตอรี่แต่เขา
อ๋อ
มาเอาโดยตรงนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
หลวงพ่อให้ไปตัวนี้บ่ครับ
ตัวนี้นะ
อืมเดี๋ยวเบิ่งนะครับ
บ่าวอีสานมึงนะครับ
ครับ
นี่นะครับพี่น้องเขาแคปแคปหน้าจอได้เลยเด้อครับผมนะครับหลวงแปดห้าสาม
บ่แม่น
หกแปดสามห้า
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม
อืม
นะครับปูให้
แปดสามห้า
แปดสามห้า เอาพี่น้องทางไต่สิบห้า งามอยู่แล้วครับเพราะว่าแอดมินกับมักสิบหก
จอจอ อืม
มักสิบหกมักสิบเก้า
เอาสิบหกนะ
เลขหลวงตาบ่หลายตัวหรอกครับกับ ผู้ใดเพิ่นไปลงทุนแล้วเพิ่นก็บ่ได้เสียหลายถ้ามันบ่ถูกเนาะแต่ว่าถ้าถูกเพิ่นก็ได้หลายได้คุ้มนะครับ บ่ได้หลายตัว
เคย
ครับ
เคยชาติก่อนเราเคยสร้างบุญร่วมกัน
ครับ
พี่น้องเฮาหลายท่านที่รับชม
ก็อยากให้พี่น้องมีอยู่มีกินทุกคนเพราะได้เห็นบุญในท่านละหวังนั่นดอก
นะครับเด้อ
มีแค่นั้นล่ะอ่า
ท่านผู้ชมนะครับผมบางท่านก็จะพิมพ์คอมเมนต์มาถามเนาะ
เอาละ
ครับ
ถามว่าหลวงตาไต่หือเทิงโอ้ยจะสิว่าจังไดนะครับพี่น้องครับพี่น้องรับชมอยู่ตอนนี้ก็บอกเลยนะครับเด้อถ้า เอฟ ซี นะครับท่านไหนทุนหลายก็ไปไต่ไปเทิงฟังกันนะครับ ครับบางท่านภาคภาคกลางภาคใต้เพิ่นอาจจะฟังไต่เทิงบ่ออกเนาะ
อืม
ก็จะแปลตรงตัวว่าทั้งบนทั้งล่างไม่ใช่ไหนนะครับ
แต่หลุม
แต่หลุมนะครับภาษาอีสานเกินว่าทั้งไต่ทั้งเทิงนะครับคันสิเว้าบนล่างเลยมันก็อาจจะผิดกฎทาง
แต่ล่าง
ทางอันนี้เพิ่นเนาะนะครับเพราะว่าขออนุญาตใส่
ครับผม
บ่อยาก
รหัสจังหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ
บ่อยาก นั่นดอก
ก็ไปบนไปล่างน้ำพี่น้องก็
ครับ
มีสามแปดห้านี่ก็ไปลองไปตัด อีกเบิ่งก็ได้เนาะ
ไปหาหยิบ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลมึงนะครับเพื่อมีสามตัวหน้าสามตัวหลัง
อ่าสามตัวนี่
แม่นครับ
นะครับรัฐบาลนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เมื่อหลายตัวเลยเลขของเราเนี่ยเราให้แค่นี้แล้วเด้
ก็ได้ พี่น้องก็ลองเอาไปจับแยกด้วยครับเด้อเอาไปจับแยกในตัวนี้ก็ได้นะครับไปเฮ็ดเป็นหกประตูบ่ครับ
อ่า แม่น
แม่น
ท่านพ่อ
ครับ
หกประตูอาจจะเป็นแปดสามสามแปด
แปดห้า
หรือจะเป็นสามห้าห้าสามนะครับนั่นนี่แหละครับแปดห้าห้าแปดนี่ไปไปอยู่ในนี่ก็ได้นะครับพี่น้องก็ลองไปเองแอดมินกับบ่อยากจะแจงหลายเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าแจงหลายก็สิว่าหลวงตาให้เลขหลายแท้บ่แม่นครับเพิ่นให้มาซ้ำนี้นะครับนี่แม่ซ้ำนี้พี่น้องก็ลองไปวิเคราะห์มึงนะครับหรือหรือจะสี่ก็ได้ครับเพิ่นเขียนในตารางแบบนี้มาเขาก็เฉียงมาสี่ก็ได้หนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่ก็ถึกแล้ว
แม่น
แม่น
นั่นสามห้าห้าสามนี่ก็ถึกแล้ว
แม่น
ถึกหมดอยู่ในนี่ครับทั้งใต้ทั้งเทิงนะครับแค่เอาแปดขึ้นมาซับมันสี่ก็ได้เอาแปดลงมาล่างก็เป็นแปดหนึ่งห้าจังซี่
สรุปแล้วมีเลขอยู่สี่ตัว
มีเลขอยู่สี่หลัก
เอาเออเอาไปจับกันเอา
ไปจับกันเอานะครับมีแปดมีสาม
มีเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขแปดแค่นั้นเอง
ครับ
ครับสี่ตัว
แต่โยมมากก็ให้แต่แค่นี้ล่ะ
โอ้ให้แค่นี้วะครับ
ตั้งแต่หนึ่ง
เพิ่นมาขอก้อน
ตั้งแต่หนึ่งเจ็ดมา
ก้อนพวกผมแล้วก็มี ก็ให้ไปตัวนี้เนาะ
ไปตัวเดียวนี่ล่ะ
เป็นเลขเลขฝันเนาะ
เขาก็บอกว่ามันเขาก็ไอ้เจ็ดเตี้ยนเขาหมดเอง
เพราะว่า บอกว่ามาตก อ๋อ
อันนี้ก็ครับ
ว่าอยู่ในเจ็ดเตี้ยนเขาหมดแล้วหมูไปตรวจไว้เลขมัน
เขาเจ็บเกี่ยงแผงแล้วว่าท่าน
แต่ก็บ่ได้หลวงพ่อก็บ่ได้คิดว่าเป็นจังซั่นหรอกเขา
ครับ ครับ
ก็ได้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงเนาะ
อยากพี่น้อง ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเหมือนกัน
ครับผม
ครับเหตุบุญเหตุท่านนะครับท่านใดถ้าเกิดว่างวดนี้ท่านใดก็ตามคือเก่าครับพี่น้องนะครับเพราะว่าหลวงตาเป็นตะกี้นี่
นะ
ก็ว่าถือคักถือแน่อยู่เนาะหลวงตาเนาะครับผม
ถือครับ
ครับ
นี่ละหมูนี่แม่นว่า
ถือ แม่น
บ่ได้
ครับผม
หมดนี่
เรียนร่อนย่อมละ
อืมบ่ได้ได้ร้อนโยมก็
นี่ก็แม่นหมดบ่ครับนี่
ไปอันนี้ของ
ของ
อาจารย์นั่นแหละ
อาจารย์องค์เก่า
โอ้นี่
ของเก่า
นี่ครับ
เราเฮ็ดเฮ็ดตัวนั้นน่ะเฮ็ด
ไปทางเนาะ
เฮ็ดหนักมากข้างหน้า เฮ็ดพิษกัน
แต่กี้ก็เคยมีโศกน้ำกันหลายอยู่นะครับผมหลังจากงวดที่ผ่านมานะครับผม
เนาะ โยมก็พอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
สมัยจะเป็นแนวนิมิตในความฝันเนี่ยเนาะ
มีแต่ฝัน
ถ้าบ่แม่นเลขสูตรบ่แม่นเลขคำนวณบ่แม่นเลขหยัง
บ่บ่เป็นเลขนั่งเลขหยัง
ฝันย่ำใดออกย่ำนั้นนะครับผมพี่น้องก็ถ้าชอบก็ตัวนี้ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เนาะบ่าวอีสาน
ฝัน หลวงหลวงพ่อฝันแม่น
หลวงพ่อฝันแม่นบ่
แต่ไม่อยากดังแล้วว่ะ
นี่ที่หลวงพ่อละว่าเนี่ย
แม่น
แล้วว่า
บ่อยากดังดอก
ว่าอยากดังหรอกแต่ว่าเพิ่นมาขอก็ให้เนาะหลวงพ่อเนาะ
แคปหน้าจอแคปเลยเด้อพี่น้องแคปมาเลย
ผิดถือว่าว่ากันเอาสโลแกนของ
ครับผมอ่ะ
หลวงตาจังน้อยนะสโลแกน
คำเอาคำคมของหลวงตาอีกทีหนึ่งครับผมก่อน ครับ
สโลแกนนะครับ ที่ที่ที่ดวงตาเคยว่า
ว่าให้
เที่ยวนะครับ
บุญกรรมพานำเกิดเอากำเนิดไปชาติหน้าอกุศลทนทุกมากุศลาทางสวรรค์ ของเบาเราเอาไปได้จงหาไว้ให้คบกันศรัทธาให้ตั้งมั่นทานที่นั่นจึงจะดี ภาวนาดีวิเศษตัดกิเลสข้ามโลกีหญิงชายจงยินดีแสวงหายาชาเลยสา
สา
สาธุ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 ครับ